สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเช้าวันนี้ก็มาพบกับมามี้ Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะในเช้าวันที่หกมกราคมปีสองพันยี่สิบสามค่ะทุกคนสำหรับวันนี้มามีก็มารายงานราคาข้าวอัปเดตราคาข้าวนะคะตามกันไปเรื่อยๆค่ะนะรายงานทุกวันมาดูค่ะเห็นขยับขึ้นหลายจังหวัดอยู่นะคะทีละนิดทีละหน่อยนะข้าวเปลือกเจ้านี่ต่อเนื่องมาหลายวันแล้วนะคะสัปดาห์นี้เลยเนาะเท่าที่สังเกตดูทุกคนมาเดี๋ยวเรามาดูนะคะราคาวันนี้นำเสนอราคาความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะหรือเรียกง่ายๆว่าข้าวแห้งนั่นแหละทุกคนค่ะช่วงนี้เนาะก็รอๆตามๆกันไปค่ะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มามี Oscar ด้วยนะคะกดติดตามให้ด้วยเด้อมามีจะได้มีกำลังใจนะชาวนาคนนี้จะได้มีแรงในการผลักดันทำคลิปต่อๆไปเนาะมาดูเลยทุกคนเดี๋ยวมันจะเสียเวลานะคะเริ่มรายการแรกกันเลยดีกว่าค่ะ รายการแรกนะคะข้าวเปลือกเจ้านาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ค่ะจังหวัดนครสวรรค์ เก้าพันหกร้อย บาทถึง เก้าพันแปดร้อย บาทจังหวัดพิจิตร เก้าพันสามร้อย บาทถึง เก้าพันหกร้อย บาทจังหวัดสุโขทัย เก้าพันสามร้อย บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาทกำแพงเพชร เก้าพัน บาทถึง เก้าพันสามร้อย บาทพิษณุโลก เก้าพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพันหกร้อย บาทสุพรรณบุรีค่ะปรับเพิ่มขึ้นมานะคะเป็น เก้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่น บาทนะคะจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เก้าพัน บาทถึง เก้าพันสองร้อย บาทพระนครศรีอยุธยา เก้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาทจังหวัดชัยนาท เก้าพันสามร้อย บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาทอุทัยธานี เก้าพันสามร้อย บาทถึง เก้าพันหกร้อย บาทอุตรดิตถ์ เก้าพันสามร้อย บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาทนครนายก หนึ่งหมื่น บาทนะปรับเพิ่มขึ้นมาค่ะลพบุรี เก้าพันสี่ร้อย บาทถึง เก้าพันหกร้อย บาทปทุมธานี เก้าพันสองร้อย บาทถึง เก้าพันหกร้อย บาทนครปฐม เก้าพันหกร้อย บาทถึง เก้าพันแปดร้อย บาทอ่างทองค่ะ เก้าพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพันหกร้อย บาทราชบุรี เก้าพันสี่ร้อย บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาทสิงห์บุรี เก้าพันหนึ่งร้อย บาทถึง เก้าพันสามร้อย บาทสระแก้ว เก้าพันสามร้อย บาทค่ะ รายการต่อมานะคะข้าวเปลือกหอมมะลิปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ค่ะจังหวัดสุรินทร์ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทนครราชสีมา หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเชียงราย หนึ่งหมื่นสามพัน บาทค่ะบุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทมหาสารคาม หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทยโสธรค่ะ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาทจังหวัดอำนาจเจริญนะ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทนครพนมค่ะ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทปรับเพิ่มขึ้นมานะคะจังหวัดขอนแก่นค่ะ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามามพันแปดร้อย บาท สกลนครค่ะ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท อุดรธานีค่ะ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท หนองบัวลำพูค่ะ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท หนองคายค่ะ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท มุกดาหารค่ะ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทค่ะทุกคน อ่ารายการต่อมานะคะข้าวเปลือกหอมมะลิที่ปลูกในภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางนะคะ ทุกคนเป็นราคาคงที่นะคะมามีขออนุญาตนำเสนอด้วยภาพอย่างเดียวเนาะค่ะ ทุกคนดูภาพประกอบเลยนะคะ เป็นราคาเดียวยังคงนิ่งๆนะคะนะสำหรับรายการนี้ค่ะ ตั้งแต่สระแก้วถึงจังหวัดแพร่นะคะ ดูตามนี้เลยทุกคนค่ะชัดเจนดีนะ ดูรายการต่อมานะคะ รายการนี้ก็คงที่เช่นเดียวกันนะคะ กับเมื่อวานค่ะสำหรับข้าวเปลือกปทุมธานีนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ค่ะ ทุกคนค่ะราคาตามภาพนี้เลยนะ ดูภาพประกอบนะคะ ตั้งแต่จังหวัดลพบุรีนะคะ ถึงจังหวัดนครนายกค่ะ เป็นราคาที่ยังคงนิ่งนะทุกคนสำหรับรายการนี้ค่ะนะ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น เนาะราวๆนี้ทุกคนค่ะดูภาพได้เลยนะอ่ะต่อมามาดูนะทุกคนค่ะสำหรับรายการนี้ค่ะ มีการปรับเพิ่มขึ้นนะคะสองจังหวัดค่ะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ค่ะ จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาท อุดรธานี หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท จังหวัดมหาสารคาม หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท อุบลราชธานี หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมานะคะ จังหวัดชัยภูมิค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท หนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะคะ จังหวัดหนองคายค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ และจังหวัดมุกดาหารนะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมาเช่นเดียวกันค่ะต่อมานะคะ รายการสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดครั่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ทุกคนค่ะเป็นราคาที่คงที่นะคะเช่นเดียวกันกับเมื่อวานนะไม่มีการขยับปรับเพิ่มเนาะอ่าตั้งแต่จังหวัดอุดรธานีนะคะถึงจังหวัดเชียงรายทุกคนดูภาพตามนี้ได้เลยนะคะ ราคาเฉลี่ยก็ราวๆตันละ เก้าพัน เนาะ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทโดยโดยประมาณนะคะ แต่ก็มีบางจังหวัดที่ยังอยู่ที่ แปด บาท เก้า บาทเนาะต่อกิโลค่ะนะคะ ทุกคนนะราวๆนี้กันเลยนะ สูงสุดก็มี หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ ดูตามภาพนี้ได้เลยนะคะ ชัดเจนดีนะทุกคนค่ะมามีขออนุญาตนำเสนอด้วยภาพเนาะเป็นราคาที่คงที่ค่ะนะอ่ะทุกคนมามีได้นำเสนอจบลงไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มามี Oscar ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเด้อนะคะมามีต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จากกรมการค้าภายในขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ ข้อมูลประจำวันที่ ห้า มกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นะอ่าอย่าลืมร่วมกันคอมเมนต์ค่ะทุกคนสำหรับวันนี้มามีขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ เจ็ดโมงครึ่งนะ บ๊ายบาย ขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ